สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมา พาชม บ่อกบนะครับ ที่ทำจาก เลี้ยงในกะละมังนะครับผมแล้วก็ทำแบบง่ายๆเลยนะ เนี่ย นะครับผมไอ้ที่ใส่หัวอาหารแล้วก็เอากะละมังมาทำนะครับเนี่ย ทำแบบนี้นะครับแล้วก็เอากระเบื้องเอาเศษ กะละมังมาไว้ให้เขาแบบ เขาไปซุกอยู่นะครับเวลาเขา เนี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยอีกบ่อหนึ่งกำลังตัวเล็กอยู่เลยนะครับ เพิ่ง เอามาลงได้ประมาณ3 วัน 3 วันครับ ประมาณ3 วันก็ใส่กะละมังเล็กๆอย่างนี้นะ เล็กอย่างนี้ให้เขาเล่นบ้างเวลาให้หัวอาหารเนี่ย ก็ เอาผ้าดำก็ได้ยางดำอย่างนี้นะที่ เป็นใน ยังไงก็ได้ครับใส่ที่ หัวอาหารให้เขาครับเป็นอย่างนี้แหละ บ่อนี้ก็เพิ่งเอามาลงได้ประมาณ3 วันนะประมาณ 700-800 ตัว บ่อนี้นะครับ ก็เลี้ยงแบบง่ายๆนะ เลี้ยงแบบง่ายๆเนี่ย เอามาลงได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ เนี่ย แต่ก็โตตัวก็เริ่มโตแล้วประมาณสัก ใหญ่มากแล้ว ก็ เราก็ทำอย่างนี้นะอันนี้ก็กันไว้ครับกันนกกันอะไรเข้ามากินนะ กันพวกนกกันพวก แมวพวกอะไรจะเข้ามากินนะครับช่วงมันโต แต่ช่วงมันเล็กก็นกจะเข้ามากิน เพราะว่าพื้นที่มันเป็นป่าอย่างนี้นะเป็นป่า ก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อนนะไม่งั้นกินหมด ก็พื้นที่เล็กๆนะครับก็เลยทำอย่างนี้นะ ก็ ง่ายๆครับง่ายๆทำง่ายๆครับ ก็เลย คนงบน้อยนะครับ ก็ ท่านใดอยากทำตามก็เอาไปทำตามได้เลยนะครับ ก็ กำลังจะทำอีกประมาณ 2-3 บ่อเลยนะครับทำแบบนี้แหละครับ ก็เอากะละมังเล็กๆประมาณนี้นะมาใส่เขากิน เวลาลงน้ำ ไม่ว่าจะลงน้ำ ไม่ว่าจะ ใส่หัวอาหารให้กินเขาก็จะลงไปกินนะครับ เขาจะลงไปกิน เนี่ยครับ แบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเลี้ยงโตเร็วมากเลยครับ ถ้า ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็ ถ่ายน้ำครั้งหนึ่งนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง ถ่ายน้ำครั้งหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมจะ ลอง หว่านหัวอาหารให้กินดูนะว่าเขาจะมาลงไหม เนี่ยนะครับพอเราหว่านหัวอาหารเข้าไปให้เขากินนะครับ เขาก็จะลงมากินนะครับก็จะออกมากินที่เรา แล้วพอตอนไหนกินอิ่มแล้วเขาก็จะ ไป เข้าไปซุกในที่เราทำให้เขาซุกนะครับถ้าตัวไหนยังไม่อิ่มเขาก็จะลงมากินเรื่อยๆนะ ลองชมกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อเช้าผมหว่านครั้งหนึ่งแล้วนะเขาอาจจะบางตัวเขาอาจจะอิ่มแล้ว ก็ไม่ออกมากิน บางตัวเขาก็ออกมากินนะครับ ก็คือเอาแบบง่ายๆเลยนะเลี้ยงง่ายๆโตเร็วมากเลย กบยิ่งโตราคายิ่งดีนะผม จากกิโลละ60เป็น120เลยนะสูงถึง120เลยนะ พอน้ำเขาเริ่มมีกลิ่นหน่อยเราก็ถ่ายน้ำออกแล้วก็ใส่น้ำไปใหม่นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งเอามาลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะตัวใหญ่มากเลยนะประมาณสัก น่าจะ17ตัวโล18ตัวโลแล้วนะครับ จากที่ผมเอามาตัวเล็กๆประมาณนิ้วก้อยนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ เริ่มโตแล้วล่ะบ่อนี้ก็ประมาณ700ตัว อีกบ่อหนึ่งก็ประมาณ 700-800ตัวนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนมีวิธีแบบอื่นที่ง่ายกว่านี้ไหมครับถ้ามีก็ คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับว่าทำยังไง แต่สำหรับผมก็เคยลองทำอย่างนี้มา หลายครั้งแล้วครับเพราะมันได้ผลดีนะมันก็เลี้ยงง่ายนะเลี้ยงง่ายกว่าปลานะเพราะปลามัน ต้องใช้น้ำเยอะแล้วก็ หวานก็ต้องเยอะถ้ามันโตมากเราก็กินให้กินวันละครั้งก็ได้นะครับ อันนี้มันกำลังประมาณกลางๆอยู่ก็ให้กินวันละ2ครั้ง เช้าเย็นนะพอเขาโตได้สักประมาณ8ตัวโลหรือ11ตัวโลอย่างเงี้ยนะหรือ7ตัวโลประมาณนี้นะแล้วก็ให้กินวันละครั้งก็ได้นะเพราะว่า กบเขาจะ ไม่ค่อย มันไม่เหมือนปลาเนาะถ้าปลาเราให้กินวันละครั้งมันก็จะไม่ค่อยโตเนาะแต่กบมัน ตามสัญชาตญาณเขาเนาะเขาก็โตเร็ว หัวอาหารก็ให้กินหัวอาหารปลาก็ได้นะครับทั้งหัวอาหารปลาหัวอาหารกบก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะนะครับเพราะว่าเชื้อโรคกบก็ไม่ได้เอามาจากไหนนะครับก็คือเพาะเองนะครับผม บ้านพี่ชายเขาเพาะเองก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับ ก็ ถ้าโตไปก็เอาไปทำกบยัดไส้ครับหรือเขามาซื้อรับซื้ออย่างเงี้ย ประมาณสัก10ตัวโล9ตัวโลก็ประมาณโลละ85 บาทถ้าใหญ่กว่านั้นก็ โลละ100 120นะครับ ถ้าประมาณสัก16ตัวโลก็โลละ60 65อย่างเงี้ยนะ70แล้วแต่นะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ กบยิ่งตัวใหญ่ยิ่งได้ราคานะครับผม ก็อยากแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าแถวสุรินทร์เขาเลี้ยงกันอย่างนี้นะครับก็ บางพื้นที่เขาก็ทำเป็นบ่อปูนหรือว่าบ่อซีเมนต์อย่างนี้นะ บางพื้นที่นะบางพื้นที่เขาก็เลี้ยงในนาแต่อันนี้เราไม่มีเนาะเราก็ทำอย่างนี้เอา มันง่ายกว่านะครับผม ถ้า ให้ชมแค่นี้นะครับผมเดี๋ยววันหลังถ้าเขาโตเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ